Do what you can when you can.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม แอม เอฟ เอ็กซ์ ครับ วันนี้วันเดียวนะครับ ราคา Bitcoin ร่วงไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยทำคลิปแบบด่วนๆออกมาเพื่อจะวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์ราคาให้เพื่อนๆได้ลองรับฟังกันนะครับ อันนี้เป็นกราฟของ Bitcoin นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมเคยได้โพสต์บอกเพื่อนๆในแฟนเพจนะครับ เพจ แอม เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับ ว่ามันเกิดสัญญาณ Divergence ใน Time Frame Day นะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มกดต่ำลง แต่ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยกลับพุ่งสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูที่กราฟราคาณปัจจุบันกันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าใน Time Frame Day เนี่ยราคาได้หลุดเส้น Up Trend เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัว Fibo เนี่ยมารับอยู่ที่เส้น เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าดูน่ากลัวไหม ก็ถ้าเป็นใน Time Frame เล็กเนี่ย Time Frame Day เนี่ยผมว่าก็ดูสัญญาณก็ดูค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยปกติทั่วไปนะครับ ถ้าหลุดเนี่ย เส้นที่จะมีนัยสำคัญของเส้น Fibo เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด กับเส้น สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็ มันก็ไปตรงกับแนวรับนะครับ แถวแถว ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยนะครับ ก็รอดูกันว่าตัวแนวรับ Fibo เส้น เจ็ดสิบแปดจุดหก จะรับอยู่ไหมนะครับ ทีนี้ผมอยากจะวิเคราะห์แบบ Time Frame ใหญ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆที่เป็นสาย HODL นะครับ จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลกันเกินไปนะครับ หรือจริงๆแล้วเพื่อนๆที่ HODL Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะ worry กับราคาที่มันลงมาในใน Time Frame เล็กกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ผมจะดูวิเคราะห์ใน Time Frame Week นะครับ เครื่องมือที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะมี เอ็ม เอ ซี ดี กับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ว่าเริ่มจะงุ้มหัวลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเส้น เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็เริ่มจะ กดหัวลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวเส้น ดี ไอ บวกกับ ดี ไอ ลบนี้นะครับ ก็ ดี ไอ บวกก็เริ่มจะ กดต่ำลงนะครับ ส่วน ดี ไอ ลบเริ่มจะ ยกตัวสูงขึ้นนะครับ มันไป ตรงกับ ดูตรงนี้นะครับ ใน time frame ใหญ่ว่าตัว เส้น เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันขึ้นยกตัวสูง ไปใกล้ๆ แล้วก็ตรงกับช่วงเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็สัญญาณต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้น ดี ไอ บวกกับเส้น ดี ไอ ลบเนี่ยก็มีสัญญาณที่ออกจะคล้ายกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปขยายดูในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อันนี้ผมก็ได้ตีเส้น Fibo ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าในตอนช่วงพฤษภาปี สองพันสิบสาม เนี่ย ที่ราคากดลงมาเนี่ย มันลงไปได้ถึงไหนนะครับ ปรากฏว่าในช่วงปีของ สองพันสิบสาม เนี่ย เมื่อตีฟิโบดูเนี่ยมันมีโอกาสที่ลงไปจนถึงเส้น สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย มันก็ยกตัวสูงขึ้น อ่าอย่างที่เห็นในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสายโฮโดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ ก็คือสามารถถือ Bitcoin กันไปได้ยาวๆนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เทรดระยะสั้นแล้วก็ใช้ margin สูงๆเนี่ยก็คงจะหนาวๆร้อนๆไปตามกันนะครับ แล้วก็เผลอๆเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้ margin ในการเทรดเนี่ยอาจจะ มีพอร์ตแตก <laughs> หรือว่าต้องหนีตายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ ภาพระยะสั้นนะครับใน time frame day นะครับอ่าทีนี้เรามาดูใน time frame day เนี่ยราคาที่น่าจะเป็นจุดสังเกตนะครับ ก็จะอยู่แถวๆ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณหนึ่งล้าน ห้าแสนบาทนะครับ กับอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นแถวๆราคา สี่หมื่นสามพัน เหรียญหรือว่าเป็นเงินไทยก็น่าจะราวๆประมาณสักหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ผมคิดว่าเป็นจุดที่ราคาที่น่าจะเข้าสะสม Bitcoin นะครับ อันนี้เป็นมุมมองแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองให้ได้นะครับ และถ้าหากมีความเคลื่อนไหวของราคา หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆทางเทคนิคนะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาแบบด่วนๆเพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Can't do it like that. Can't do it like that, baby.